ดึงยกขึ้นในทันทีนะคะร่องแก้มมุมปากร่องน้ำหมากกรอบหน้าดีขึ้นทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าตอบ ค่ะเดี๋ยวหมอจะวาดเส้นเป็นตารางไว้ให้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นชัดเวลาที่มันเกิดการดึงและเกิดการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวพอหมอดึงยกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเหมือนกับที่หมอเอามือดึงประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันค่ะ เดี๋ยวให้สังเกตนะคะบริเวณช่วงหน้าแก้มนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะแก้มที่ห้อยกรอบหน้าเดี๋ยวมันจะชัดขึ้นทั้งหมดนะคะ เห็นไหมคะ ดึงยกขึ้นในทันทีนะคะจะดึงช่วงหางตาขึ้นด้วยเห็นไหมคะร่องแก้มมุมปากร่องน้ำหมากกรอบหน้าดีขึ้นทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าตอบแล้วทีนี้เราจะจัดระเบียบเนื้อเยื่อกันแล้วค่ะ
ตั้งแต่ทำมานะคะ เปรียบเทียบกันเนาะคลินิกที่เคยทำกับเทคนิคของคุณหมอนุ่นอธิตานะคะ แตกต่างกันจริงๆ เพราะว่าสังเกตได้เลยว่าคนที่อายุ 40 up เนี่ยแล้วตรงนี้เราจะยุบใช่ไหมอายุเราเยอะแล้วอะมันจะทำให้แก้มห้อย คือการร้อยไหมเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ทีนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของคุณหมอแต่ละท่านอีก แล้วพี่รู้สึกได้เลยจากที่ทำกับคุณหมอนุ่นอธิตานี่เนาะตรงนี้มันหายไปโดยที่หน้าเราอะยกขึ้นไปแล้วไม่เป็นสตรอเบอรี่ด้วยมันไม่ย่นอย่างเงี้ยค่ะแล้ว ที่สังเกตได้อะคุณหมอจะซ่อนขึ้นมาตรงนี้เลย คนอื่นอะเขาจะแค่นี้แค่อยู่ตรงเนี้ยไรผมเต็มที่แค่นี้มันไม่สามารถแก้ได้อันนี้รู้สึกได้เลย แต่ยังไงก็ตามต้องมาลองเองนะคะ
เราปรับแต่งโครงสร้างหน้าของคนไข้ได้ผลลัพธ์เป็นที่พึงพอใจคือเราได้ยกกระชับได้ริ้วรอยร่องลึกตื้นขึ้นรวมถึงเราปรับองศาของใบหน้าปรับ cheekbone ปรับ jawline ให้ดูเป็นธรรมชาติเรียวกระชับและเข้ารูปโดยที่โหนกแก้มไม่ได้ใหญ่หน้าไม่ได้ตอบ
ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะมาดูแลตัวเองนะคะ ดูแลใบหน้านะคะ เกี่ยวกับการร้อยไหมนะคะ แนะนำคุณหมอนุ่นอธิตาได้เลยค่ะ